สวัสดีชาวสุราทุกคนครับ วันนี้ผมจะมารีวิวธนูตู้ใหม่นะครับ กับผมอยู่กับคุณสครูครับ หรือคุณโซนอลนั่นเองนะครับ สวัสดีครับ ครับ อันนี้คือ คันศรแห่งเอพิรุษ เอพิรุษใช่ไหมชื่ออ่านว่าเอพิรุษปะ โอเค นี่ครับความสามารถมันนะครับ ผมจะค่อยๆเลื่อนช้าๆนะเพราะว่ามันยาวมาก ตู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  คือเอาสรุปง่ายๆคันศรนี้มันเพิ่มอะไรเป็นหลักครับพี่แบงค์ครับ แบบว่า มี skill อะไร เพิ่มเติมมากำ งั้นผมอ่านให้ฟังแล้วกันครับ เพิ่มความสามารถทักษะ เล็งสกัดการโจมตี ผมจะลองดูตู้ใหม่กับหนูตู้เก่านะครับ อันนี้หนูตู้เก่านะครับ รัศมีราชัน ทุย อะไรวะ สอนรัศมีตะวันนะครับ <laughs> นี่นะครับ ลองดูธนูตู้ใหม่นะครับ นี่ยิงติดมือด้วยครับ ยิงติดมือด้วย คือ ผมว่า มันดีตรงที่ว่ามันตีแรงครับธนูตู้ใหม่ แต่มันยิงรัวไม่เท่า ใช่ใช่เหมือนธนูธรรมดานะครับ คือ step ผมนะครับ พี่แบงค์ทำเลือดเต็มดิไป นั่นแหละครับ เอาคุณว่าดาร์กลอดหายไปไหนวะ ครับ มา พี่แบงค์อยู่ไหน เฮ้ย สวัสดีครับคุณเดวิลสกายครับ Happy Birthday ครับ วันนี้ Happy Birthday คุณเดวิลสกายหน่อยครับ เขาแจกของนะครับวันนี้ <laughs> เอานะครับ เราจะมาลองธนูตู้ใหม่นะครับ step นะครับ พร้อมไหมครับพี่แบงค์ครับ หนึ่ง สอง สาม อ้าว ค้างครับ แป๊บนึง step มันต้องไงวะ นิ้วมันพันครับ แป๊บนึงครับ ยิงนี่ก่อนนะครับ เดี๋ยวดิ พี่แบงค์ เดี๋ยวดิ คลิกไม่โดน อ๋อ มันยิงต่อไม่ได้นี่หว่า มันต้องกดใหม่เหรอ คือสอนรัศมีตะวันปั๊บ เออ ได้ แป๊บนึงครับ ขอใหม่อีกรอบนะครับ คือถ้าผมสอนรัศมีตะวันไปปั๊บ แล้วผมเปลี่ยนเป็นธนูตู้ใหม่ยิงอ่ะ เวลาสอนรัศมีตะวันมันจะติดมือนะครับ ดูนะครับ ปั๊บ อ้าว เออ ต้องให้เอาก่อนใช่ไหม ดูนะครับ ปัง เป็นไงครับ โอ้โห สเต็ปโคตรเกรียนเลย เอาคุณเดวิลกูไปแล้ว ก็ ธนูใหม่นี่ ก็ดีไหม ถามว่าดีไหมก็ คือมันยิงไม่มันนะครับมันแบบมันรัวไม่ได้ครับ อ้าว ทำไมกดกลับไม่ได้ทำไม อ๋อ ใช่ใช่ใช่มันหน่วงอยู่แล้วดูผมจะยิงให้รอบนะครับ เอาเหอะยังไม่ออกแกกูรีบไง ป๊าบติดมือเอาแย่ <laughs> มันออกเช้าอ่ะเอาใหม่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  กูผู้ชมด่ากูตายเนี่ยไอ้เหี้ยกูเฟลเนี่ยไอ้สัสมา เฮ้ย เนี่ยครับติดมือปั๊บเขาก็โทรศัพท์ไม่ได้แล้วนะครับก็ หลายอาชีพครับที่แก้ได้นะครับธนูนี้ก็โอเคครับขอบคุณครับคลิปนี้ ใช่ผมไปแล้วครับอะไรจะทำอะไรผมครับ ใช่ครับโหโกงโกงจริงอะไรจริงนะครับ พังครับปิดคลิปแล้วครับขอบคุณครับ